สวัสดีค่ะและนี่ก็คือคลังแสงปืนกันดั้ม EP 2 ปืนแรกได้แก่ โลคัส และปืนต่อไปนะคะก็คือ M13 นั่นเอง ว้าว เอฟเฟกต์แบบว่าเหมือนขุดดินนะเหมือนขุดดิน นี่ขุดดินขุดดิน เป็นไงล่ะ นี่เป็นคลิกซิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิกซิกกันดีกว่า เลิศเลยนะปืนนี้ สุดท้ายเป็นเฟนิกนะคะ อันนี้เป็นเฟนิก นี่เป็นแสงสีเขียว แสงสีเขียวนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับรีวิวตู้ปืนคลังแสงกันดั้มใครอยากให้มี EP 3 เดี๋ยวจะมารีวิวมีดกันดั้มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย